ใน สัพปริสบัญญัติอังคุตตรนิกาติกนิบาตท่านกล่าวไว้ว่าสัตบุรุษเนี่ยท่านจะสรรเสริญธรรมอยู่สามหมวด ทาน ปัพพชา แล้วก็มาตาปิตุอุปัฏฐานัง ทานการให้เนี่ยสิ่งของการให้สละจาคะ แล้วจะมีเรื่องของปัพพชาการบวช การเว้นจากอกุศล การขับไล่มลทินคือกิเลส ปัพพชา ปัพพชศัพท์ แล้วมีมาตาปิตุอุปัฏฐานัง คือการบำรุงมารดาบิดานะบุคคลรู้ถึงคุณของท่านแล้วนะกตัญญูกตเวทีอันนี้ไม่ว่าเราจะสัมผัสถึงความรักท่านได้แค่ไหนก็ตาม แต่การกตัญญูเป็นหน้าที่ของลูก ตรงนี้ต่างหาก การรู้คุณของบุคคลอื่นแล้วกระทำตอบแทน เรียกว่าเป็นกตัญญู เมื่อมีความกตัญญูกตเวทีนะไม่หยุดหย่อนในการทำคุณงามความดี ก็ถือว่าเป็นมงคลกับชีวิตแล้ว ก็จะเป็นประโยชน์ต่อไป ในภายหน้า